สบายดี สบายดี ทักทายสบายดีเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพันภูไทเนาะ มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้ อันนั้นกำลังเสี้ยนกระตาปักมือเนาะ เอาหยิบหน่อไม้ เพราะว่าจับออกมา เพราะว่าเสี้ยนหน่อไม้ปักมือ มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้กอเดียวเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผบ้าน ไปได้หน่อหนึ่ง มาแล้วก็เอาสิมาแกง พอดีสับ เอาหน่อ เอาเสียมสับเนาะ ก็เลยแบบได้สภาพจั่งซั้น ไม่ได้ถือมีดไปนำ คิดว่ามันสิได้แต่แหนงเนาะ ก็เลยเฮ็ดแบบนั้น ก็เลยเอาแต่หน่อไป บาดนี้ก็สิมาแกะ ก็สิมาแกะเนาะบาดนี้ อันนี้ก็สิเป็นส่วนยอด ยอดก็สับแล้วสับอีก ก็สิประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ส่วนนี้ก็สิเป็นแหนง แหนงอันนี้ก็สิเอามาแกะ แกะไปก็แกะไปจ่มไป ไปเรื่อยๆ ผู้ข้างบ้านก็เปิดคอนเสิร์ตอยู่บึ้มๆ ก็เลยต้องได้พากย์เสียงเอา น่าจะคอนเสิร์ต ดังสนั่นหวั่นไหวกันอยู่ อันนี้ก็สิเป็นส่วนแหนงเนาะ ก็มาแกะ แกะผู้เดียวเนี่ยเนาะ มาอยู่บ้านก็สภาพ คือนอนหลายก็คือไม่ได้นอนคือเก่า คือสมัยกรุงเทพฯคือเก่า ตายังเมื่อยอยู่ อันนี้ก็สิมาจักหน่อไม้นะบัดนี้ ก็สิเห็นแต่มือแวบๆ <laughs> อันนั้นก็สิมือหลานสาว ผู้ไปหาหน่อไม้นำกัน แม่เขาว่าเป็นเพื่อจักหน่อไม้ตอนโลงตอนใหญ่แท้ เพราะข้อยมักกินตอนแบบนี้เนาะ พี่ละจักผู้หั้นกะสิเลือกเอาตามที่เจ้าของมัก อยู่บ้านก็สิแบบตอนน้อยๆเนาะ มันมีเต็มปากเต็มคำ ข้อยนี่ใหญ่ จัดใหญ่จัดโตแหละ เวลาเฮากินมันจั่งสิได้แบบเต็มปากเต็มคำ บัดนี้ก็จักแล้วเนาะ สิเตรียมตัวเอาลงหม้อ ก็สิเบิ่ง บัดนี้ก็สิเป็นถึงเป็นคิวคนดังแล้ว บัดนี้คนดังบ้านนาฟองติ้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ดังไฟ หลายปีหลายเดือนแล้ว จะไม่ได้ดังไฟจักเทื่อ กลับมาบ้านก็ดังไฟ เตาถ่านจ้า ควันกุ้มกอง แถมมาบ้านกับอยู่กรุงเทพฯ สภาพอากาศก็ต่างกันเนาะ มาบ้านน่ะ โอ้ย ทั้งหนาวทั้งลม ก็นึกว่าพายุพัดว่าซั่น คือต้นไม้สิหักนี่อยู่บ้านนี่ เอ้า ติดบ่นะ อ๋อ ติดอยู่ ติดแน่ดับแน่ ก็ว่ากัน คนดัง <laughs> ติดติดดับดับ ก็สิดังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิเอามาค้างหม้อ ดังไปเรื่อยๆ เนาะ ประโคม ประโคมใส่ ดับจ้อย ควันกุ้มกองนี่ดับจ้อยได้นี่นะ ตอนนี้นะ คือว่า มานี่ ไปเลย เอามานะ ก็ไม่ได้ใส่ เอามาใส่ให้เกิดประโยชน์ เป่าเข้าไป ทั้งเป่าทั้งดูดนั่นก็ได้ เพื่อสิติด ติดยากติดสา เป่า เป่าไปเรื่อยๆ โอ้ บัดนี้ติดแล้ว บัดนี้ก็ถึงตาค้างหม้อเด้อ เอาหน่อไม้ลงไปบัดนี้ ค่อยใส่น้ำหลายโพด ใส่หลาย เอาลงไป เอาลงไป มันหลายเนาะ เต็มหม้ออายะ หน่อไม้หน่อเดียว กับแหนง จักฮอด 10 แหนงหรือเปล่า ก็ลงไป ปาด ยังมีหมดอยู่บ่นี่ คือสิหลายคัก อันนี้น่าสิเป็นผงวิ้งวิ้ง อันนี้ใส่ไปเลยบ่วงหนึ่ง ต่อไปก็สิเป็นเกลือ เกลือกาใส เกลือไอโอดีน เบ็ดซ้ำน้ำตาลนี่ ตอนนี้ก็สิเป็นขั้นตอนการตำข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือ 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 ตำเข้าไป โป๊กโป๊กโป๊ก แค่นี้ ตำไปตำมา มันเหนียวตุ้ยๆ เลย ตำไป ยาวไป ยาวไป ก็สิเสิร์ฟมะเตียว มะเตียวหรือว่า มะพริกนั่นเอง ตำไปเรื่อยๆ ตำไปเหนียวไป ส่วนยานางนะ ข้อยไม่ได้ตำใส่เด้อ เพราะว่าข้อยซังกากมัน ข้อยก็จะไปยองเอา เพราะว่าไฟดับ สิใส่เครื่องปั่นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ขั้นตอน อันนี้ยานางข้อยก็สิใส่ อันนี้ก็สิเป็นอันนี้ หน่อไม้กำลังฟดปอกๆๆๆ แต่ตอนนี้ก็ทันได้จืด ต้องไปเทน้ำก่อน วันนี้เทน้ำออก ก็สิมาทำการเทยานางเสิร์ฟเนาะ ยานางก็มีค่อยเหลือง เอ้า มันเหี่ยตอนนะ สีเหลืองๆ อยู่ แต่ไม่ได้เมื่อสะพอมันหลายโพด แต่ก็ต้องไปสีออกอีก เทไป ใส่จริงๆ อยู่
แกงหน่อไม้ก็ต้องน้ำจังหวะเลยจ้ะ
อันนี้ก็ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือ ติดข้าวเบือ ข้าวเบืออยู่ก็ดีเลย อันนี้ใส่ข้าวเบือเนาะ อันนี้ก็จะมาค้างหม้อต่อ ถึงเวลาปรุง ก็สิใส่ปลาแดกขวดจ้ะ เทไปเลย ทั้งตำทั้งแกงก็ใส่ได้หมด
ก็ใส่แกงคือเก่า
ใส่ไปเลยทั้งสองฝา ฝาแดง ฝาเหลือง ปลาแดกพี่เดียวก็ตามนั่นแหละจ้ะ ตามฉลาก